แวบแรกนึกว่าอ้อมมอส เปิดภาพน้องนาวา น้องโสน ถ่ายรูปข้างกัน เรียกว่าเป็นมิตรภาพดีๆของสองครอบครัวเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาว อ้อมพิยดา กับครอบครัวของมอสปฏิภาณ เพราะหากมีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ ก็มักจะนัดเจอกันอยู่เสมอ จนมีภาพน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้กดไลค์กันบ่อยๆ ล่าสุดก็มีภาพน้องนาวา ลูกสาวอ้อมพิยดา และน้องโสน ลูกสาวมอสปฏิภาณนั่งเคียงคู่กันทำหน้าตาทะเลนให้กับกล้องดูแล้วน่าเอ็นดูสุดๆ ทำเอาเกมดวงพร ภรรยาของมอส ถึงกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า ดีดีไม่ได้นานเท่าไหร่ กับเจ้าเพี้ยนคูณสอง งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงน้องนาวาและน้องโสน ที่นับวันก็ยิ่งโตเป็นสาวฉายแววความสวยมาเต็มแบบสุดๆ อีกทั้งยังมีคนบอกด้วยว่า หากมองภาพนี้เป็นเผิน นึกว่าอ้อมพิยดา นั่งคู่กับมอสปฏิภาณจริงๆ